สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Speed Build วันนี้เราจะสร้างบ้านชินจัง เป็นการสร้างตามคำขอเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ list ว่าบ้านชินจังเนี่ยยังไงก็จะต้องทำเป็น Speed Build สร้างไปด้วยพูดไปด้วยไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าอะไรที่มันจะต้อง DIY มันจะเยอะมากๆ จากการที่เรานำภาพในการ์ตูนที่เราได้ดูกันนะเนาะชินจังจอมแก่นนะฮัลโหลสวัสดีกับผมนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขเพราะว่าฟังไม่พูดแต่ผมเท่วอวอ ผมนี่เป็นเด็กแล้วก็ตกอ่ะพอพูดก่อน คือในการที่เราจะเอาแบบบ้านจากในการ์ตูนมาลงอยู่ในเกม The Sims 4อะค่ะ ยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะเหมือนแบบ100%อยู่แล้ว มันไม่มีทางเลยที่จะเหมือนนอกจากนั้นนะคะ มันยังมีข้อจำกัดในการสร้างอีกเยอะมากๆว่า ถ้าเราจะทำให้เหมือนรูปลักษณ์รูปร่างภาพที่เราเห็นในการ์ตูนในทีวีตอนเด็กๆ หรือว่าในรูปภาพที่เราไปหา reference มาอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่สามารถเล่นใน gameplay จริง ๆ ได้มิมิก็เลยต้องเลือกค่ะว่าเราจะสร้างบ้านตามแบบการ์ตูนโดยที่เราจะแคร์ถึง gameplay ในเกม The Sims 4ไหม หรือว่าเราจะสร้างตามโมเดลบ้านเขาเลย แล้วก็สำหรับการสร้างบ้านหลังนี้นะในคลิปนี้เลยนะคะ ไม่ functional แน่นอนก็คือบ้านหลังเนี้ยโหลดไปเล่นไม่ได้แน่นอนค่ะทุกคน ถ้าเล่นได้อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอะไรอีกเยอะเลย เราเคยสร้างบ้านโดราเอมเอ้ยบ้านใครนะโนบิตะเออ เคยสร้างบ้านโนบิตะไว้แล้ว แล้วก็ในความที่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย พวกห้องนอนของ เด็กๆ หรือว่าห้องนอนของครอบครัวเขาก็จะมีห้องที่แบบเก็บฟูกเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าในเกม The Sims เราจะเอาแบบสามารถเล่นเกมได้อะมันก็ต้องเอาเตียงมาตั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดูแบบเว้ขวัญชาดาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรามาสนุกกับการสร้างสรรค์ผลงานให้มันเหมือนกับภาพที่เราไปหามาดูให้มากที่สุดก่อนละกันก็จะเป็นแนวๆเหมือนแบบว่าประกอบโมเดลบ้านนะคะคุณผู้ชมให้แบบประกอบยังไงก็ได้ให้มันเห็นแล้วมันรู้ว่าแบบเฮ้ยนี่ฉันสร้างบ้านชินจังนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับใครที่อยากจะโหลดไปแล้วก็ไปเล่นจริงๆในเกม The Sims 4อะไรเงี้ยอาจจะต้องแก้ไขกันอีกลืมๆเลย แต่ถ้าดูเอาแบบเอาเหมือนเอาได้ vibes ได้ feel แบบอุ้ยบ้านชินจังในเกม The Sims 4 เป็นยังไงก็รับชมกันแบบ enjoy เราจะเริ่มจากการเขียน floor plan ชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็การใส่หลังคานะคะ เพราะว่า exterior ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบยากมาก แล้วก็ต้องพูดตรงนี้เลยว่า หลังคาสร้างยากมาก คือแบบ มีหลาย piece มาก มีเป็น10ทุกคน ค่อยๆค่อยๆยัด ค่อยๆใส่ลงไป บางอันก็ glitch กันบ้างก็ต้องทำใจ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รั้วก็จะต้องใช้แพลตฟอร์มมายกขึ้นมา เพราะว่าไม่งั้นด้านในผนังมันก็จะสูงเกินกว่าด้านนอกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบตีกับการสร้างบ้านให้เหมือนในการ์ตูนเยอะมาก ตีกันแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับเลย แล้วก็ทีเนี้ยมิมิอ่ะเคยไปสร้างเหมือนแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรดีคะ ไประดมสมองกันว่า เฮ้ย เราจะสร้างไงดีให้ speed build เรามันถ่ายทำออกมาแล้วมัน flow และไม่เวียนหัวมากใช่ไหม เราก็เลยเคยไปสร้างสำหรับ Only Me จะสามารถดูย้อนหลังได้นะคะว่า เอ้ย ตอนที่เราค่อยๆขึ้น ค่อยๆตะล่อมตะล่อมบ้านหลังเนี้ย แบบตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่แบบ ภาพเปล่าๆเลยมันเป็นยังไงก็สำหรับ member ก็เข้าไปย้อนดูกันได้เลย คือ จากการที่เราเคยลองสร้างละครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ย save ไฟล์ที่เรา save บ้านชินจังไว้หาย เราก็เลยแบบเอ้าแล้วฉันจะทำยังไง เพราะว่าในเกมฉันไม่มีอะไรแบบให้ดูเลยในการสร้าง speed build และ speed build ครั้งนี้สร้างได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะป่วยและมันพูดไม่ได้ และจะทำยังไงดีล่ะกับคอนเทนต์ช่อง เพราะว่าอยากนั่งเล่นเกม แต่ก็ อยากเล่นเกมให้ทุกคนดูด้วยก็เลยเฮ้ยโอเค speed build ทำได้ เพราะว่ามันอัดแล้วเราก็เงียบๆของเราหรือเราจะเปิดเพลงฟังอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมซึ่งปกติ speed build MHEEMEE เนี่ยจะมีเสียงจุ่มปุ๊กจุ่มปุ๊กของการสร้างเป็นแบบ ASMR จาก The Sims 4 แต่สำหรับคลิปนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราตั้งค่าเสียงผิดไปนิดหนึ่งก็เหมือนนั่งดูซีรีส์เกอร์เกอร์ <laughs> นั่งดูซีรีส์จีนไปด้วย แล้วก็สร้างบ้านชินจังไปด้วย แล้วก็ตอนอัดตอนแบบว่า export มาตัดอะแล้วก็แบบ oh my god เสียงซีรีส์จีนเต็มไปหมดเลยก็เลยต้องปิดเสียง ASMR ไปโดยปริยายเลยนะต้องขออภัยแฟนคลับเสียงจุ่มปุกจุ่มปุกในขณะที่MHEEMEEพูดไปด้วยนี่ ด้านหน้าบ้านเนาะเราก็เอา half wall มาตีแทนรั้ว แล้วก็รั้วตัวนี้จากของ Cat and Dog นะคะ คือเราแบบพยายามไปหาใน debug มาก มันก็ไม่ค่อยมีรั้วอะไรที่เหมือนเลยอะรถเขาก็คือรถสีเขียว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบว่าโรงจอดรถใช่ไหมคะ เราก็จริง ๆ มันจะมีพวกป้ายรถเมล์หรืออะไรนะที่มันจะเป็นหลังคายื่นออกมา แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราใช้หลังคาที่เราสร้างมาเองดึงมาเองอะไรเงี้ยมันจะได้ความกว้างความยาวแล้วก็ texture ที่มันคล้ายคลึงกับในการ์ตูนในภาพวาดที่เราเห็นมากที่สุดก็เท่านั้นเลยนะคะ ก็มีการเอาเสาเนี่ยมาตีไปกับรั้ว คือเราพยายามซูมภาพดูนะ ตอนที่เราสร้างอะ่ะ เราไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ดูเผินๆแล้วก็สร้างอะไรเงี้ย แต่ว่าบางภาพอะ่ะ สมมุติว่าฉากเดียวกันนะคะ แต่ว่า มาจากคนละตอนกันอย่างเงี้ย ก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่กันคนละที่เหมือนกัน ก็จริงๆ แล้วเฟอร์นิเจอร์มันก็ย้ายได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็โอ้เราก็อาจจะต้องเลือกสักภาพหนึ่งที่จะมายึดเป็นกรอบความคิดให้กับเราว่าเราจะสร้างตามภาพไหนดี มันก็จะมีอะไรแบบเนี้ยจุกจิกแบบเยอะมากๆหลังบ้านนะคะ การสร้างบ้านตามภาพการ์ตูนต่อให้มันไม่ functional นะ ส่วนตัวเรานะ เรารู้สึกว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากกว่าการที่สร้างบ้านใน The Sims 4 แบบให้มัน functional อะไรอย่างเงี้ยแบบมีธีมมา modern ค่ะคุณมี Japanese ค่ะอะไรเงี้ยพวกนั้นอะเรารู้สึกว่ามันแบบตามจินตนาการเราไงแต่อันเนี้ยเราอยากให้ดูเรารู้สึกถึงแบบว่า โอ้นี่สินะชินจังอะไรอย่างเงี้ยตรงรั้วตรงเนี้ยเขาก็จะมีต้นไม้ใช่ไหมคะที่อยู่ด้านหลังรั้วหน้าบ้านอีกทีหนึ่งเราก็เอามาแปะแปะไปก่อนนะ ประตูตรงนี้เราเอาม่านค่ะคุณผู้ชม เอาม่านมาเป็นเหมือนแบบว่าตัวที่ปิดทับบานพับหน้าต่างอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆตะล่อมไปต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่ยากมาก และ shelf ด้านนอกอ่ะพอได้แล้วอ่ะ การที่จะเข้าไปสร้างด้านในอ่ะมันก็จะยากอีกเพราะว่าสเกลต่างๆ นานาในการ์ตูนกับในเกมอ่ะมันแตกต่างกันมากแบบ มากๆเว้ยแก คือถ้าจะเอาเหมือนไปดูการ์ตูน ถ้าจะเอาแบบเย่นี่บ้านชินจังเปิดการ์ตูนชินจังเลย แต่ว่าถ้าจะแบบว้าวบ้านชินจังใน The Sims 4เรียนเชิญค่ะ คุณผู้ชมยากจริงนะอยากให้ลองไปแบบว่าสร้างแบบไม่เคยดูใครที่สร้างใน The Sims 4 มาก่อนเลย แล้วก็เอาแบบจากการ์ตูนแล้วก็มานั่งลองสร้างกันดูมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ แล้วก็คืออยากจะบอกว่า สีพื้นบ้านเป็นสีฟ้า ตู้โต๊ะเตียงฝาผนังสีฟ้าดูนี่มีรูปขึ้นให้ดู พื้นฟ้าบันไดฟ้า เพดานฟ้าเข้ม ผนังฟ้าอ่อน แล้ว ฉันนี่คือแบบพื้นฟ้า ฉันจะเอาจากไหนให้เธอ พื้นสีฟ้าแต่เราก็พยายามใส่ไปจนได้นะคะก็จะเห็นได้ว่าแบบMHEEMEE ค่อยๆทำโซนที่คิดว่าจะทำได้ก่อน ตู้ด้านหน้าบ้านเนี่ยเราก็หาเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วอะเราลอง DIY ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราว่าพอลงจบอะเอา upper cabinet ของ Dream Home เอามาแปะไว้แบบนี้สวยกว่า แล้วก็ดอกไม้ตรงกลางก็ไม่อยากได้ดอกทานตะวันอยากได้เป็นดอกฟูๆ ก็เลยไปเอาพุ่มดอกไม้ที่อยู่ด้านนอกบ้านค่ะ เอามาปักไว้บนแจกันอีกที คือแบบ อยากเอาให้มันเห็นแล้วแบบว้าวทางเข้าบ้านชินจังเว้ยอย่างเงี้ยอยากให้มันตะโกนออกมาแบบนั้นเลย แล้วก็พื้นฟ้าตัวนี้จากของ Cat and Dog เนอะ พื้นฟ้าเนี่ยไม่พอนะคะห้องทานข้าวสีแดง ห้องน้ำสีชมพู เหลือจะเชื่อ แล้วเดี๋ยวห้องจะมีห้องรับแขกอ่ะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงละกันเรามา นี่นี่นี่ห้องรับแขก ประตู archway หลังบันไดอ่ะ จริง ๆ แล้วมัน archway มันจะอยู่ด้านขวาใต้บันไดค่ะ พอลอดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอกับโซนที่เป็นโซนซักล้างเนาะเป็นโซนซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าไปสู่ห้องน้ำแต่ทีเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่า floor plan เราจะทำยังไงต่อดีอ่ะ คือแบบมันได้มาทั้งหลังแล้ว แล้วมันเหลือแค่โซน archway ตรงนั้นที่จะก้าวข้ามผ่านไปก็ เลยติดไว้ตรงข้างๆประตูห้องครัวแทนนะคะ ก็มันก็เลยต้องแก้ไขสถานการณ์กันไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นม่านแดงๆ มาบังระหว่างห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องทานข้าว ม่านแดงไม่พอนะคะ ห้องนั่งเล่นเขาพื้นสีเขียว พื้นสีเขียวนี่เราพยายามจะ drop down ความที่แบบเป็นในการ์ตูน แต่ว่าพอเปิดภาพดูก็คือแบบแก้ว่าเปเปอร์เขียวแล้วก็เรื่องที่พื้นสีเขียวเนี่ยมันไม่มีแบบเขียวแบบที่เหมือนในรูปอะค่ะ เราก็เลยแบบตอนที่เราสร้างอยู่แบบตอนที่ไลฟ์สร้างอะเนาะก็ถามช่องแชทว่าทำยังไงดีก็เลยมาจบกันที่แบบขอปูเสื่อละกัน อย่างน้อยมันก็ยังดูเป็นแบบว่าความญี่ปุ่นยิบใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันปูเสื่อในไลฟ์ 4 ชั่วโมงปูเสื่อไปแล้ว3 ชั่วโมง ขอบคุณความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้โต๊ะนะเราเอามาขยายขึ้นเนอะแล้วก็เอาลงไปใน basement แล้วก็ค่อยๆกด Ctrl 9 ขึ้นมา เพราะว่าโต๊ะเขาอะมันจะเป็นแบบ มันจะไม่สูงมากอะแต่ในสำหรับในเกมเนี่ยโต๊ะ coffee table อะไรมันสูงไปหมดเลยอะแล้วก็ถ้าจะเอาโต๊ะทาทามิมานั่งไปเลย เราก็รู้สึกว่ามันแบบ มันไม่เหมือนในรูปเพราะมันมีผ้าห่มออกมาอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เราก็จะเอา shelf ของ Book Nook Kit นะคะ เอามาขยายขึ้นเนาะแล้วก็หาหน้าต่างที่มันพอดีกันนะทุกคน เราก็เอาไปหน้าต่างต้อง หาผนังที่แปะองศาแบบหันแนวนอนเข้ามาทุกคนเราอธิบายยังไงดีวะเหมือนคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีผนังที่แบบว่าตรงเข้าไปกับเฉียงแนวนอนอะนั่นแหละเราต้องเอาไปแปะกับแนวนอนก่อนนะเพราะว่าถ้ามันมา snap กับแนวอื่นมันก็จะไม่ตรงเว้ยทุกคนแล้วก็คือหาจุกสีแดงMHEEMEEก็พยายามหาได้จุกเปิดเกะสีแดงแล้วก็ค่อยๆตีผนังปิดใส่สีใส่อะไรอย่างเงี้ยต้องค่อยๆเก็บงานทำไปสร้างนานมากสร้างแบบ DIY นานมาก ออกมาได้แบบนี้แล้วพอเราได้ shelf ได้อะไรเสร็จแล้วปัญหาต่อมาคือเราอ่ะจะเอาของไปวางบนนี้ จะเอาของไปวางบนนี้ก็วางไม่ได้ พวกแก ฉันต้องเอา shelf ออกไปเพราะมัน snap ก็คือโห ภูมิใจมากเลยนะที่เราสร้างออกมาได้เสร็จอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยเราอ่ะไม่ได้จัดให้มันดูแบบ เต็มที่เต็มพิกัดอะไรเงี้ยเราจัดแบบที่เหมือนคล้ายๆกับในภาพที่เราเห็นเลยค่ะเขาจะมีแค่แบบว่าแจกันสีน้ำเงินตรงกลางเนอะมีรูปภาพมีนาฬิกาด้านบนแล้วก็มีกองหนังสือด้านขวาแค่นั้นเลยส่วนบริเวณด้านนี้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นในรูปตัวอย่างว่าจะเป็นโซน shelf ที่เขาไว้ตั้งทีวีแล้วก็จะเอาตัวนี้เลยค่ะ shelf ของ Dream Home Decorator เนาะสีดำแล้วก็ทำเทคนิคเดิมเลยหาหน้าต่างมาแปะแล้วพอแปะดึงออกมาไม่ได้เพราะว่า snap ไปทั่วเลยอันนี้ก็ต้องค่อยๆย้ายจิ๊กซอว์ออกไปแล้วค่อยๆเอากลับมาประกบกันอีกครั้งหนึ่ง โชคดีนะที่ได้ดู speed build กันเพราะว่าถ้าได้ดูเต็มๆ <laughs> กว่าจะเสร็จกับคุณพี่กาเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆตั้งผนังขึ้นมาทำนู่นทำนี่คือมันจะเป็นกระบวนการการ DIY แต่เราสนุกนะเราไม่ใช่ไม่สนุกนะแต่แบบมันจะมีความรู้สึกแบบเอ้าฉันต้องตีผนังอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกพวกเนี้ยแทรกซ้อนเข้ามาแต่พอทำเสร็จออกมามันก็รู้สึกว่าเออเหมือนว่ะนี่เราไปหาที่จับด้วยนะมันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆใช่ปะมากับ spa day เราก็เลยเอามาแปะไว้ที่โต๊ะไว้วางทีวีเนาะฝั่งตรงนี้ก็จะมีทีวีตัวหนึ่งที่คล้ายๆในรูปเป๊ะเลยตัวนี้เลยค่ะเอาขึ้นไปวางเหมือนมากแล้วก็หน้าต่างจากด้านในบ้านที่มองออกไปอะตัวของ Eco Lifestyle ตัวเนี้ยเหมือนแต่ด้านนอกบ้านอะไม่เหมือนนะ ถ้าเรามองจาก exterior มันใช้ตัวนี้ไม่ได้แต่ถ้าเราจะมองจาก interior ออกไปอ่ะเราใช้ตัวนี้ได้เราก็เลยต้องตัดสินใจเลือกสัก choice หนึ่งค่ะซึ่งเราก็เลือกไอ้ตัว eco นั่นแหละตัดภาพมาในห้องครัวพื้นแดง ห้องครัวที่พื้นสีแดง wallpaper สีครีมครีมแล้วก็ตัว upper cabinet อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนมากนะเพราะว่าเราพยายามจะหาแล้วพยายามจะกลับหลังแล้วอะไรเงี้ยถ้าจะใช้ของ base game มันก็จะดู modern ไปเราก็เลย เลือกจากสีอะค่ะเขาจะเป็นสีเหมือนแบบว่าไม้อ่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยเอาของ Jungle Adventure ซึ่งลิ้นชักเยอะมากถ้าลิ้นชักน้อยกว่านี้นะจะดีมากเลยบริเวณตรงนี้ที่กำลังทำอยู่นะคะในรูปเนี่ยเขาจะเป็นโซนวางหม้อหุงข้าวเราก็อยากจะได้เพราะว่ามันทำได้แล้วก็เอา upper cabinet มาวางไว้ก่อนว่านั่นแหละคือสิ่งที่ฉันจะเอาหลังจากนั้นก็คือการซ่อนไมโครเวฟค่ะการซ่อนไมโครเวฟเนี่ยก็ให้เอาตัว piece counter island นะคะ island ไม่ใช่ภาคเสริม island living นะคะ island ในภาษา ที่MHEEMEEหมายถึงคือ counter island เกาะตรงกลางในห้องครัว มันจะเป็น piece ที่เหมือนยื่นออกมาแล้วเก้าอี้บาร์ไป snap ได้MHEEMEEหมายถึงอันนั้น ซึ่งภาษาไทยไม่รู้ว่าจะเป็นภาษาอะไรที่มันเจาะจงเนาะทีเนี้ยเราก็เอาพวกหม้อหุงข้าวหรือว่าไมโครเวฟ snap ไว้บนนั้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็จับตัว piece counter island แล้วก็กด left bracket key เพื่อที่จะย่อเขาลงสำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีการสร้างคีย์ลัด หรือไม่แบบว่าเทคนิคต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเรามี tips and tricks นะคะ เป็น playlist ชื่อ tips and tricks เลย บอกเยอะมากๆ คุณผู้ชมจริง ๆ มันจะมีคลิปที่แบบว่าเราแปะไว้หน้าช่องของเราอะชื่อคลิปว่าสอนสร้างบ้านอะไรเงี้ยก็จะเป็นการแนะนำสิ่งที่MHEEMEEใช้สร้างบ้านจนตั้งแต่แต่ก่อนเลยที่สร้างจนถึงทุกวันนี้เลยที่สร้างมาแล้วก็จะมี short เล็กๆเผื่อใครบอกว่าอุ้ยคลิปนั้นยาวจังเลยค่ะ 30 นาทีสมาธิมีไม่ถึงเลยนะคะ มี 1 นาทีสามารถดูใน short เล็ก ๆ ได้เลย เราก็ค่อยๆหั่นออกมาเนอะว่าแบบเออเทคนิคตรงหลังคาตรงนี้พื้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครอยากจะดูรู้แค่นิดหน่อยแต่ว่าสำหรับคลิปยาวอันนั้นนะถ้าคุณผู้ชมดูจนจบไปแล้วว่าทุกคนสร้างบ้านในเกมนี้สนุกขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราจะรู้ว่าเราอยากได้อะไรตรงไหนยังไงแล้วจะต้องกดปุ่มไหน มันจะไม่ได้แบบมันจะไม่รู้สึก struggle กับการสร้างอะว่าแบบเออฉันอยากได้อย่างนี้ฉันต้องกดอะไรฉันไม่รู้แล้วอะไรเงี้ยMHEEMEEบอกหมดที่MHEEMEEทำไว้ในคลิปยาวอันนั้นก็ถ้าใครอยากจะสร้างบ้านหรือว่าแบบเฮ้ยเขาสร้างกันยังไงนะอะไรเงี้ยหรือว่าคุณMHEEMEEใช้เทคนิคไหนเยอะมากอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจริง ๆ เดี๋ยวเรามี plan นะว่าปีนี้เราจะทำใหม่ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรดีคะการใช้เสียงเราก็จะเป็นการใช้เสียงใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะไมค์เก่าเดี๋ยวทุกคนก็จะโอ้ทำไมฟังไมค์เก่ากับไมค์ใหม่ไม่เหมือนกันเลยคะคุณมีอะไรอย่างนี้ก็พูดไปเรื่อยค่ะ ไม่ได้พูดอะไรเข้ากับ speedbuild อีกแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ playlist speedbuild นี้ก็จะแบบMHEEMEEพูดไปเรื่อยเหมือน <laughs> อยากฟังอะไรเพลินๆเปิดเป็นเพื่อน ไม่ได้ดูหรอกไอ้ที่สร้างมาที่อัดคลิปมา10กว่าชั่วโมงไม่ได้ดูหรอก <laughs> เอาความจริงมาขยี้อีกแล้วอ่ะนี่ห้องนี้จะเป็นห้องนอนรวมของครอบครัวชินจังเขาเนาะก็จะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะมีห้องที่เก็บพวกฟูกไว้มาปูนอนตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าตู้เหมือนในรูปมากทุกคน ความสูงหรืออะไรเหมือนในรูปมาก โซนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาจะใส่อะไรแต่ว่าตอนที่ไลฟ์อยู่มีคุณผู้ชมบอกว่าเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าที่วางระลึกถึงรูปอะไรสักอย่างอะเราก็เลยเอาพวกนี้มาใส่ไป ซึ่งอันนี้ถ้าแบบผิดโผหรือผิดธีมอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ไปลบกันได้หรือว่าจะเหลือแค่รูปแขวนฝาผนังก็ได้ เพราะว่าMHEEMEEไม่มั่นใจจริงๆ พยายามหา reference แต่ว่าหาไม่เจอเนาะจะให้เราไปนั่งดูชินจังตั้งแต่ตอนที่1ถึงตอนที่พันเราก็คงไม่ไหว เพราะว่าอยากเล่นเกม อยากสร้างบ้านอยากทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ตัดภาพออกมาด้านนอกบ้านนะคะ เราก็จะมาเก็บงานกับตรงรั้วตรงเนี้ยมันคือตอนที่เราจะสร้างด้าน โซนด้านนอกจากห้องนอนอีกทีนึงอะค่ะพอเรามองมามันจะเป็นรั้วที่เหมือนต้นไม้อะอยู่ในรั้วเหมือนด้านนอกบ้านมองเข้ามาด้านในบ้านพอดีเลยแล้วการที่เรา take view ในแบบกับตอนที่เราสร้างอยู่เราก็เลยแบบต้องหาวิธีว่าเอ้ยเราจะทำยังไงดีเราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตี half wall ขึ้นมาแล้วก็ซ่อนพุ่มไม้ตรงเนี้ยไว้กลาง half wall เลยเพราะฉะนั้นมองจากมุมด้านในบ้านออกไปมันก็จะคล้ายๆกับในภาพถ่ายไม่ว่าจะมองจากด้านนอกและด้านในอันนี้มันก็เป็นอะไรที่เราทำได้นะมันไม่ได้มี choice ให้เราเลือกว่าเอ้ยฉันจะต้องเลือกสักมุมมองนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบพอทำได้เราก็จะทำค่ะเราจะพยายามทำให้เหมือนมากที่สุดเนี่ยแล้วก็เก็บขอบเก็บสีอะไรนะคะมันก็จะเป็นแนวแบบรั้วซึ่งเรามองว่าสวยดีนะมาดูรั้วมันแบบมันมี detail อ่ะมัน มีความแบบตื้นลึกหนาบางอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้เราก็ใส่ตามภาพเลยนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เยอะมากเขาจะมีราวตากผ้าอยู่ตรงนี้หนึ่งอันใช่ปะโซนที่เราว่า ดูยากที่สุดสำหรับเราอ่ะก็คือบ้านให้เจ้าชีโร่เว้ยทุกคนเพราะว่าเราในใจเราอ่ะมีวิธีทำก็คือการตี half wall ใช่ไหมคะแล้วก็สร้างหลังคาขึ้นมาแปะไว้แล้วก็ดึงพื้นลงไปให้มันเท่ากับ half wall ที่เราสร้างแต่ทีเนี้ยนะตอน moment ที่เราสร้าง เราไม่รู้ว่าเกมมันเป็นอะไรแต่ก่อนมันทำได้นะพอเราดึงหลังคาไปหลังคาหายหลังคาหายหลังคาหายสุดท้ายเราก็เลยมาลงจบด้วยบ้านนกอันนี้ค่ะเอาบ้านนกวาด basement basement นี่เราใช้ซ่อนของเยอะมากเลยนะเราจะให้ดูแค่โมเดลด้านบนว่าเราประกอบออกมาเป็นยังไงเนี่ยเราเอา basement แล้วก็ลดแพลตฟอร์มไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาแค่ตัวบ้านด้านบนสุดอันเนี้ยมาเป็นให้บ้านเจ้าชิโร่เพราะเราพยายามจะ DIY หลายอย่างมากๆที่ตัดทิ้งออกไปนะคะแต่ก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะคล้ายคลึงกับบ้านชิโร่มากที่สุดเลยถ้าไม่นับไอ้รูเล็กๆ อย่าไปดูนะว่าไอ้รูเล็กๆนะเอชิโร่เขาจะกระโดดเข้ากระโดดออกยังไงดูภาพรวมนะคะใจกว้างกันนิดนึงเห็นใจคนสร้างหน่อยใต้หน้าต่างตรงเนี้ยก็จะมีเป็นรั้วเล็กๆเตี้ยๆเนาะแล้วก็จะมีดินบางรูปก็มีต้นไม้บางรูปก็ไม่มีมิซาเอะเธอทำอะไร เธอทำอะไรกับต้นไม้พวกนี้เราก็เลยคิดว่าใส่ไปดีกว่าดูชุ่มชื่นหัวใจดิ ตัดสินใจเอง <laughs> แล้วก็จะมีท่อน้ำ เขาเรียกอะไรนะคะท่อน้ำไหลออกมาจากชั้นบนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาจากภาคเสริม Get Together นะคะมันทำให้บ้านนี้สมจริงขึ้นมากๆเลยแล้วก็ตรงเนี้ยบริเวณชั้น2ตรงรั้วตรงเนี้ยในรูปเนี่ยเขาจะมีเหมือนรั้วแบบ รั้วที่ขึ้นมาเป็นซี่ๆอ่ะตรง half wall เราอยากให้มันเหมือนเว้ยเพราะว่า ภาพด้านนอกมันคือภาพหน้าปกใช่ปะมันต้องแบบมันต้องเหมือนนะมันต้องทำให้เหมือนให้มากที่สุดอ่ะ ก็เลยไปเอารั้ว debug มาย่อแล้วก็แบบค่อยๆค่อยๆแบบแหนบเข้าไปอะแหนบเข้าไปให้ได้อะซ้อนๆกันให้ได้แล้วก็ทำได้ค่ะ happy มากโซนนั้นเป็นโซนที่รู้สึก happy แฮปใจมากด้านหลังตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะปูพื้นใส่พุ่มไม้เล็กๆน้อยๆแล้วก็คิดขึ้นได้ว่าอ้าวฉันลืมห้องซักรีดนี่นะห้องซักรีดคุณผู้ชมก็ดูสิคะพื้นสีม่วง ผนังสีม่วงอ่อน พื้นสีม่วง จะเอาจากไหนให้เธอ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาพื้นอะไร ก็ขอทำโซนซักล้างไปก่อนเลยละกัน ก็จะมีที่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะเป็นคือห้องน้ำของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งสัดส่วนแบบชัดเจนมาก ตรงนี้ก็มีที่ซักผ้าใช่ไหมคะ แล้วก็พรมหมีหาสีม่วงเหลืองให้ไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยลายมันคล้ายมากที่สุดก็เลยพยายามทำให้เหมือนด้านนี้เรามโนเอาเองนะคะ ว่าจะเป็นที่รีดผ้า พื้นก็เลยจะต้องมี เส้นยาแนวให้เห็นนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นสีม่วง ก็คล้ายอยู่ปะทุกคนคล้ายเนอะเนอะเออคล้ายหมีคล้ายไม่อ่านเมนคลิปนี้จะไม่อ่านเมน <laughs> กลัว กลัว FC ชินจังแบบรุนแรงอ่ะทุกคนเบาๆก็หน่อยดิหมีกลัวกลัวจริงนะเนี่ย <laughs> เขาแบบในขนาดที่แบบเราพยายามมากอ่ะแล้วแบบในมุมมองของคนดูเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ ฉันอ่านคอมเมนต์ดีไหมวะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณนะคะ ถ้าจะเม้นกัน แต่เม้นเบาๆนิดนึงนะคะ สตรีมเมอร์อ่อนไหวง่ายค่ะ ห้องน้ำสีชมพูค่ะทุกคน กระเบื้องชมพูโบกไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่ยืนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้านบนซ้ายเนี่ยก็หาหน้าต่างมาติด ซึ่งถ้าหน้าต่างขยับไปอีกนิดนึงอ่ะมันจะเหมือนมากเห็นป่ะด้านนอก แต่ด้านในสีตก เราก็แบบ what อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของเกมนิดนึงนะคะ ต้องอยากให้ทำความเข้าใจว่าเกมนี้ข้อจำกัดในการสร้างมันเยอะมาก มันไม่ได้เยอะธรรมดานะ มันเยอะมาก นั่นแหละ นี่ด้านล่างก็เสร็จแล้ว เราก็พยายามลบไฟแล้วก็ใส่ไฟให้น้อยที่สุดเลยนะคะ ส่วนไฟที่เราใส่เนี่ยก็ใส่เป็น saucer light เพราะเราไม่รู้ว่าเขาใส่ไฟอะไร จากอยากจะใส่จริงๆอยากจะใส่ไฟจากภาคเสริม Snowy Escape ค่ะ แต่เรารู้สึกว่าตอนที่เราวางไปมันดูญี่ปุ่นเกิน ด้านในตรงนี้เราก็เอาฟูกนะคะ เป็นถุงนอนเนาะ ถุงนอนใน The Sims 4 นี่มากับภาคเสริมไหนบ้างคะ Horse Ranch แล้วก็ Growing Together อันอื่นจำไม่ได้จำได้สองภาค น่าจะมีสองภาคนะ ถ้าหมีจำไม่ผิดนะคะ เพราะนี่ก็เป็นโอ้โห โอ้โห voice over ไม่ได้ใช้เสียงมาแบบเกือบ2อาทิตย์อะอาทิตย์กว่าๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้เสียงกลับมาทุกอย่างปกติปกติมากๆแล้วก็เลยมาลงเสียง แล้วก็ทำคอนเทนต์ให้ดูกันได้ ไปเราไปสร้างชั้น2กัน ชั้น2ตรงเนี้ยเรางงกับแบบกับ floor plans กับ layout กับอะไรหลาย ๆ อย่างมากเว้ยทุกคน คือแบบเราดูรูปหนึ่งใช่ปะ ประตูมันอยู่ด้านขวา แล้วก็พอดูอีกรูปหนึ่งตู้อีกอย่างหนึ่งมันอยู่คนละที่กันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย คือเนี่ยตอนเราดูรูปเนี้ย คือตู้มันอยู่ด้านอ่ะแล้วประตูเข้าบ้านมันอยู่ฝั่งไหน คือเรางงไปหมดเลย ถ้าสมมติว่าเราหันหน้าเข้าไปแล้วเอ๊ะคืองงอ่ะทุกคนก็เลยโอเค ถ้างงก็ทำตามที่พอไหวแล้วกันเอา เพราะมันก็แค่วางของนะเนอะก็เลยเอาเสื่อมาปูเพราะพื้นสีเขียวเราไม่สามารถจริงๆอ่ะอีกทีนึงก็คือต้องปูพื้นหญ้าให้แล้ว แล้วก็เอาพวกกล่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยนอกจาก basement treasure แล้วก็ everyday clutter ค่ะ เอามาใส่ไว้ อันเนี้ยด้านบนถ้าหมีจำไม่ผิดน่าจะเป็นห้องนอนของชินจังไหมใช่ปะอันนี้จำไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าเราดูการ์ตูนเพื่อความบันเทิงจริงอะเราไม่ได้ดูเพื่อที่จะแบบว่าเมมไว้เป็นแบบว่า เป็น Discovery Channel ในสมองเราอะเราไม่ทราบจริงๆต้องขออภัยแฟนคลับด้วยนะคะเราก็เลยแบบพยายามทำตามภาพ ทีนี้ห้องเนี้ยน่าจะเป็นห้องเขียนหนังสือของคุณพ่อน่าจะใช่นะที่เราอ่านดูเนี่ยขนาดเพิ่งอ่านไปเมื่อไม่กี่วันแล้วก็ทำคลิปนี้ยังลืมเลย <laughs> ให้ตายเถอะเดี๋ยวต้องไปกินน้ำมันไตปลาเพิ่มความจำในสมองแล้ว ห้องนี้ก็จะง่ายๆมีแค่ตู้ใส่ของเนอะแล้วก็เอาพวก upper cabinet อะไรเงี้ยมาบิวความสูงให้มันเตี้ยกว่าตู้ คือเราจะดูแบบความสูงกับรูปลักษณ์ของตู้อะไรอย่างงี้ให้มันใกล้เคียงกับรูปถ่ายก็เท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็ใส่โต๊ะเขียนหนังสือไปกับเก้าอี้ ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วว่าบ้านหลังนี้ไม่สามารถเล่น gameplay ได้แค่สร้างออกมาให้เห็นแบบไว้จะเห็นความแบบว่าเป็นเฮ้ยบ้านชินจังใน The Sims 4ก็สร้างได้นะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ตั้งใจทำแค่เท่านั้นแค่นั้นเลย hallway ก็ไม่รู้จะใส่อะไร ก็เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับบ้านชินจัง hardcore มาก เป็นการสร้างที่แบบ DIY เยอะมากๆ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำขอหลาย ๆคำขอ ถ้าใครอยากขอให้ MHEEMEE สร้างอะไรในเกม The Sims 4 ก็พิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยว MHEEMEE มาอ่านแล้วถ้าอันไหนถูกใจจะจดไว้แน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมากเลยนะคะ บ๊ายบาย